สวัสดีค่ะ ช่องมนทาวาไรตี้นะคะ วันนี้มาขอนำเสนอสมุนไพรใกล้ตัวที่โดดเด่น นะคะด่วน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 ค่ะ ใบด่วนหรือใบหูเสือนะคะซึ่งสรรพคุณโดดเด่น ประโยชน์เด็ดๆมากมายเลยนะคะ ซึ่ง ใบหูเสือนี้นะคะ ทางภาคอีสาน บาง เรียกเนียมหูเสือ ทางภาคเหนือเรียกด่วนนะคะ ใบหูเสือสรรพคุณนะคะ ที่โดดเด่นเพราะทั้งกลิ่นและรสเลยนะคะ หูเสือเป็นพืชพื้น บ้านนะเป็นพืชท้องถิ่นนะคะไม้ล้มลุกนะคะ ที่มีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแพร่ไปยังเอเชียและแอฟริกานะคะ สำหรับประเทศไทยพบมากนะคะ ทางภาคเหนือภาคอีสานนะคะ มากที่สุดนะคะ ใบหูเสือเนี่ยสรรพคุณที่คนไทยรับประทานกันมายาวนานนะคะ ที่เอามาทานทางภาคเหนือก็เอา กับภาคอีสานก็มาทานกับลาบกับก้อยนะคะ ทานกับน้ำพริกนะคะอันนี้ เพื่อดับกลิ่นคาวในอาหารได้อย่างดีนะคะ ถ้าเป็นเด็กนะคะ ถ้าเด็กที่ไออย่างเงี้ยนะคะ คือความที่หูเสือมี รส ร้อนนะคะรสเผ็ดร้อนนิดหน่อยนะคะ กลัวว่าเด็กจะรับประทานไม่ได้ก็เอานำมาผัดนะคะ มาสับใส่หมูบะช่อต้มจืดใส่ เต้าหู้ให้เด็กทานนะคะ แล้วกลิ่นของเขาคล้ายๆออริกาโน่นะคะ ความที่ต้นมีกลิ่นหอมและใบนะคะ หอมฉุนคนโบราณเนี่ยจะใช้ มาชงดื่มช่วยบำรุงระบบไหลเวียนเลือด ชงเป็นน้ำชาทั้งสดและตากแห้งนะคะ แล้วก็ทุก อาหารบางมื้อเนี่ยที่เป็นลาบเป็นก้อยเป็น อาหารลาบๆนี่นะคะ ส่วนมากจะมีเป็นเครื่องเคียงที่ต้องคอยเอาไว้ทานด้วยนะคะ ใบสดๆนะคะ คั้นนะคะ แก้โรคหูหนวกและหูอักเสบได้นะคะ เนื่องจากในใบหูเสือมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ลองหยดดูนะคะ หูอักเสบเจ็บในหูนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็บำรุงปอดได้ดีด้วย ใครที่แบบว่าหายใจติดติดขัดขัด เป็นโรคหืดหอบนะคะ บำรุงปอดได้ดีเลยนะคะ นำมาชง นำมาต้มกินนะคะ นำมาชงดื่มหรือทานสดๆก็ได้นะคะ อย่างถ้าเป็นหวัดนะก็ทำ มาขยี้ขยี้ดมนะคะ แล้วถ้าเป็นเด็กนะคะ ถ้าเป็นท้องอืดใช้แทนมหาหิงได้เลยนะคะ ท้องอืดก็นำมาขยี้ขยี้แล้วก็ทาบริเวณ สะดือของเด็กนะคะใครที่ไอเรื้อรังเสมหะติดแบบว่าไอคอกไอแคกนะภาษาบ้านนอกนะคะไอคอกไอแคกเรื้อรังไม่หาย ก็ทานตัวนี้นะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ยจะเป็นแบบว่ากลางคืนจะไอนะคะบางคนโทษนะคะไอและเยี่ยวหยดอะไรประมาณนั้นนะคะให้ เอามาเคี้ยวนะคะเคี้ยวก่อนนอนสักยอดหนึ่งนะคะแล้วก็อมหลับไปเลยสัก3วันหายสนิทเลยนะคะ แล้วใครถ้านอนไม่หลับก็ทำที่นี่ก็ได้นะคะอมหลับไปเลยนะคะแล้วก็ หรือเอามาชงเป็นน้ำชานะคะ ชงชาทานนะคะซึ่งข้อมูลทางเภสัชวิทยาเนี่ยต้านอนุมูลอิสระยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ ยับยั้งเชื้อรายับยั้งยีสต์ ฆ่าแมลงได้ด้วยนะเราสามารถที่จะนำใบเขามาขยำในน้ำแล้วก็ทำเป็นป๊อกกี้ฉีดพ่นมดแมลงได้นะคะยับยั้งเอนไซม์ Protease จากเชื้อ HIV ด้วยนะคะตรงนี้ถ้าแก้ผดผื่นคันก็ได้นะคะถ้าเราใครที่คันเป็นพุพองมีน้ำเหลืองไม่หายสักทีลองดูนะคะเอามาพอกแล้วก็ผ้าก๊อซพันๆดูนะคะพันๆดูว่า สัก3วันหายแน่นอนนะคะ ตรงนี้ แล้วใครที่เป็นเริมหรืองูสวัดก็เช่นกันนะคะทำสัก3วันนะคะ ทำสัก3วันก็เอามาขยี้ขยี้นะคะแล้วก็เอาทาเอาไปพอกไว้เลยนะแล้วก็พันไว้สัก3วันนะคะ จะช่วยได้ซึ่งเป็นสมุนไพรที่คนไทยใช้กันมานานแต่บางทีเนี่ย บางถิ่นก็ใช้แบบนี้บางถิ่นก็ใช้แบบนี้แต่เนื่องจากโซเชียลทำให้เราทราบนะคะหลายๆท้องถิ่นก็เอาข้อมูลมาแชร์กันทำให้เราทราบว่าคุณประโยชน์มากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะบำรุงปอดได้ดีมากเลยนะคะช่วงโควิดนี้นะคะเรามีสมุนไพรตัวนี้ไว้ในบ้านเราเอาเคี้ยวเราอะไรเนี่ย มันก็มี น้ำมันหอมระเหยทำให้เราสดชื่นผ่อนคลายนะคะเพราะกลิ่นจะคล้ายๆออริกาโน่นะคะ ค่ะ